เอาละค่ะทุกคน วันนี้แอมจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวของกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งแห่งอาณาจักรล้านนา ที่ชีวิตของพระองค์เต็มไปด้วยเรื่องราวความขัดแย้งที่น่าสนใจ ไม่แพ้กับพระราชกรณียกิจที่ยิ่งใหญ่เลยค่ะ ช่วงเปิดรายการ แอม สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเราอีกครั้งนะคะ ถ้าพูดถึงอาณาจักรล้านนา หลายคนคงนึกถึงกษัตริย์ที่เก่งกาจและมีชื่อเสียงอย่างพระเจ้าติโลกราช หรือพญามังราย แต่รู้ไหมคะ ว่ามีกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งที่ทรงเป็นกษัตริย์ในยุคเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมากๆ ชีวิตของพระองค์มีทั้งความน่าสนใจและความขัดแย้งอยู่ในตัว วันนี้แอมจะพาทุกคนไปรู้จักกับพญาสามฝั่งแกน กษัตริย์ลำดับที่ 8 แห่งราชวงศ์มังรายกันค่ะ ช่วงที่ 1 พระราชประวัติและพระนามที่หลากหลาย แอมพญาสามฝั่งจันเนี่ยทรงเป็นโอรสองค์ที่สองของพญาแสนเมืองมาค่ะ และทรงขึ้นครองราชย์ตั้งแต่อายุแค่ 13 พรรษาเท่านั้นเอง ซึ่งในตอนนั้น พระมหาเทวีติโลกจุฑาผู้เป็นพระราชมารดา ก็ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนค่ะ พระนามของพระองค์ก็มีหลายชื่อเลยค่ะ ทั้งดิษฐกุมาร หรือเจ้าดิส ในตำนานชินกาลมาลีปกรณ์ ส่วนในพื้นเมืองเชียงแสนก็เรียกกันว่าพญาสามประยาแม่ใน แต่ชื่อที่เราคุ้นหูที่สุดอย่างสามฝังแกนเนี่ย สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากสถานที่ประสูติของพระองค์ที่ชื่อว่าพันนาสามฝังแกน ซึ่งเชื่อกันว่าอยู่ใกล้กับแม่น้ำถึง3สายเลยค่ะ คือ แม่น้ำแกน แม่น้ำปิง และแม่น้ำสงัด ช่วงที่ 2 การเมืองและการปกครองที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง แอม ในช่วงแรกที่พระองค์ขึ้นครองราชย์การปกครองของล้านนายังใช้ระบบเครือญาติเป็นหลักค่ะ คือทรงส่งเชื้อพระวงศ์ไปปกครองหัวเมืองต่างๆ อย่างท้าวลกก็ไปครองเมืองพร้าว ส่วนท้าวเจ็ดก็ไปครองเมืองเชียงราย ระบบนี้ดูเหมือนจะดีนะคะ แต่กลับทำให้หัวเมืองมีอำนาจสูงจนพร้อมจะแข่งข้อได้ง่าย ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะจากอำนาจของพันนา หรือหน่วยที่ดินที่กำหนดจำนวนไพร่ ซึ่งเป็นทั้งกำลังคนและแหล่งเสบียง แต่ต่อมาพญาสามฝั่งแกนก็ทรงพยายามปรับปรุงระบบการปกครองให้เข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะ ทรงแต่งตั้งและโยกย้ายตำแหน่งต่างๆ ด้วยพระองค์เอง เพื่อให้สามารถควบคุมหัวเมืองได้ดีขึ้น และยังทรงตั้งโอรสองค์ใหญ่ให้เป็นอุปราชประจำเมืองสำคัญ เพื่อลดอำนาจของเมืองที่อาจจะกลายเป็นคู่แข่งได้ในอนาคตด้วย ช่วงที่ 3 ความเชื่อและศาสนาที่ขัดแย้งในตัว เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ ในรัชสมัยของพระองค์เนี่ย ได้เกิดการสถาปนากลุ่มพระสงฆ์ใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือนิกายลังกาวงศ์ซึ่งมีที่มาจากการที่พระองค์ทรงยกเลิกส่วยสำหรับพระสงฆ์ ทำให้พระเถระหลายรูปไม่พอใจ และเดินทางไปศึกษาธรรมที่ลังกา พอเดินทางกลับมาก็มาพร้อมกับพระสงฆ์ชาวลังกาอีกสองรูปด้วย เพื่อเผยแผ่ธรรมะและทำสังฆกรรมในล้านนา ทำให้เกิดการตื่นตัวในการศึกษาพระธรรมอย่างกว้างขวางเลยค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ภาพลักษณ์ของพระองค์กลับมีความขัดแย้งอย่างชัดเจนค่ะ เพราะพญาสามฝั่งแกนยังทรงมีความเชื่อในเรื่องวิญญาณและไสยศาสตร์ ทรงโปรดให้มีการเซ่นสรวงบูชาด้วยการสังเวยวัวควายให้กับภูตผีและเทวดา ซึ่งดูเหมือนจะเป็นคนละเรื่องกับพระราชกรณียกิจทางพุทธศาสนาที่ทรงทำเลยค่ะ ช่วงที่ 4 สิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในรัชสมัย ตลอดรัชสมัยของพญาสามฝั่งแกน ทรงมีส่วนร่วมในการก่อสร้างและพัฒนาศาสนสถานหลายแห่งเลยค่ะ อย่างวัดศรีมุงเมือง ที่ทรงสร้างขึ้นในบริเวณที่เป็นสถานที่ประสูติ และวัดเจดีย์หลวง ที่ทรงสานต่อการก่อสร้างที่ค้างมาจากสมัยพญาแสนเมืองมา โดยมีพระราชมารดาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีการสร้างเวียงเจ็ดลิน เพื่อเป็นป้อมปราการและที่ประทับป้องกันข้าศึก และประตูเมืองอย่างประตูสวนปรุง ที่เจาะขึ้นตามพระประสงค์ของพระราชมารดา เพื่อความสะดวกในการเดินทางไปดูแลการก่อสร้างวัดเจดีย์หลวงด้วยค่ะ และในยุคของพระองค์นี้เองค่ะ ที่มีเหตุการณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้น นั่นก็คือการค้นพบพระแก้วมรกตที่เมืองเชียงราย แต่พอจะอัญเชิญกลับเมืองเชียงใหม่ ช้างที่อัญเชิญดันตื่นและวิ่งไปทางเมืองลำปางแทน ทำให้พระแก้วมรกตต้องประดิษฐานอยู่ที่เมืองลำปางไปนานหลายปีเลยค่ะ แต่ชีวิตของพญาสามฝั่งแกนกลับไม่ได้จบลงอย่างราบรื่นค่ะ เพราะเรื่องราวของพระองค์มาถึงจุดสิ้นสุดด้วยเหตุการณ์ที่เรียกว่า กบฏท้าวลก ท้าวลกที่เป็นโอรสของพระองค์ที่เคยถูกเนรเทศ ได้ร่วมมือกับอำมาตย์เพื่อชิงราชสมบัติค่ะ สุดท้ายแล้วพญาสามฝั่งแกนก็ทรงถูกบังคับให้สละราชบัลลังก์ให้กับท้าวลก ซึ่งต่อมาก็คือพระเจ้าติโลกราชนั่นเอง พระองค์ถูกเนรเทศไปประทับที่เมืองสาดและเสด็จสวรรคตในเวลาต่อมา รัชสมัยของพญาสามฝั่งแกนจึงเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญจริง ๆ ค่ะ สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของอำนาจ การเมือง และความเชื่อในยุคนั้นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ช่วงปิดรายการและ Call to Action แอม เรื่องราวของพญาสามฝั่งแกนทำให้เราเห็นเลยนะคะ ว่าการเมืองในยุคนั้นไม่ได้ง่ายเลย แล้วยังมีเรื่องราวความขัดแย้งที่น่าสนใจอีกมากมาย ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ที่บางคนอาจจะมองข้ามไปค่ะ ถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้ หรือมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่อยากให้แอมเล่า ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ